เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม typesoul เช่นเคยครับผม วันนี้ครับผมมาอัปเดตตัวเกมให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เนื่องจากตัวเกมนะครับมีการนำ NPC ตัวใหม่เข้ามานะเมื่อประมาณวันที่แล้วนะผมทำคลิปไม่ทันจริงๆ ขออภัยจริงๆนะครับ พอดีว่า NPC ตัวนี้มันค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ และน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะยังไม่รู้นะครับ เคยไหมฮะ สู้กับใครบางคนแล้ว เอ้ยทำไมเขาถึกแปลกๆ นั่นเป็นเพราะว่าเขามีของสวมใส่ที่ดีกว่านะครับน้องๆเกมเนี้ยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเกมนี้นะครับ ของสวมใส่เนี่ยมีหลายระดับนะครับ บางคนคิดว่าเอ้ยของ Legendary เนี่ยแหละสวมใส่น่าจะที่สุดแล้ว แต่ไม่ครับไม่ยังก่อน ของสวมใส่ที่ดีกว่า Legendary นั่นก็คือระดับ Mythical นั่นเอง เห็นไหมบวกเลือด 20 มีผลกับเกมนะจ๊ะ เห็นไหมนี่ 15 เองเห็นไหมนี่ ควินซี่พวกนี้ 15 นี่บางชิ้นก็ 10 นะครับ เห็นไหมนี่บวกเลือด 20 นี่ บวก defense อีก 5% อีก เห็นไหมมันเวอร์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับจึงเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมา นั่นก็คือจุดแลกเปลี่ยนหรือว่าจุด trade ของกับ NPC เราสามารถนำขยะในตัวเรานะครับ ไม่เรียกขยะสิ เรียกว่าของเหลือใช้แล้วกันนะครับ ที่เป็นระดับ Legend ขึ้นไป 10 ชิ้นนำไปสุ่มแลกของกับ NPC ตัวหนึ่งได้ในเกมนะ แล้วมันก็จะมีโอกาสออกทั้ง skill ระดับ Mythic มันเป็น skill ลับที่เขาขายกันอยู่ในกลุ่ม ขอย้ำนะเขาขายกันในกลุ่มเนี่ย ใบละนะครับ 2-3 พันเลยนะ แต่พอปัจจุบันมี NPC ตัวนี้อัปเดตเข้ามาเรียบร้อยครับ <laughs> จาก 2-3 พันเหลือ 500 แต่ใครที่ไม่ใช่สายเติมคุณก็หาฟรีได้นะครับ เพราะว่าแค่คุณมีดวงเท่านั้นเองนะวันนี้ผมก็เลยจะพาไปดู NPC ตัวนี้กันนะครับอ่ะไปพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก DC Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูกลดราคา 50% มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา V4 งบ 49 บาท สุ่มไก่ตันเริ่มต้นแค่ 1 บาท มีรหัสออสตาไก่ 7 ดาว เทพเงาชาย 7 ดาว รวมถึงมีตัวละคร map โลกขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจเหรียญดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย อ่ะโอเค จุดเริ่มต้นนะครับ การไปหา NPC ตัวนี้ก็ง่ายมากๆ ให้คุณมาฝั่งชนบทนะครับ หลังจากนั้นให้มาตรง quest board ฝั่งชนบทนะ quest board ริมนี้นะครับ หลังจากนั้นให้คุณวิ่งตรงไปเลยตามผมมานะ นี่เลย มันจะอยู่ในโรงเขาเรียกอะไร อยู่ในฟาร์ม อยู่ในฟาร์มนะ มันจะอยู่ในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ปึ๊บ ปึ๊บ น่าจะโรงที่2น่าจะจำไม่ผิดนะ ใช่ปะใช่ไหมเจอละ นี่จะเป็น NPC หัวม่วงๆอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นก่อน โอเค ขึ้นธรรมดาก็ได้ โอเค หลังจากขึ้นมานะครับ ลองกดคุยดูปึ๊บ นี่เห็นไหม exchanging item for change better นะ เพื่อของที่ดีกว่า แต่จริงๆก็เกลืออยู่พอสมควรนะ กดเย็ดไปครับผม หลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกของในตัวนะครับ ตรงนี้คุณระวังไว้ให้ดีนะ ระวังไว้ให้ดี อย่าไปกดผิดอ่านชื่อของจำชื่อของคุณให้ได้ก่อนนะครับ ผมจะเทรดเลยแล้วกันนะ ผมจะใช้ชิโร่คอกแล้วกัน มีซ้ำเยอะ 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นเหลือไว้ 1 แล้วกัน แล้วก็มีบูพัฟเฟิลอยู่ 2เอาไป 1 อันนี้มีซ้ำ อันนี้มีซ้ำ โอเคแวมคอกไม่ซ้ำเราไม่แลก cat ear ซ้ำ โอเค มูเกสึวัปปิ้ง อันนี้ของดีนะ ของดีผมไม่แลกแล้วกัน เอาอะไรดี เอา โอ้โห อันนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้ครบยัง 9 ไล่ชิ้นหนึ่ง Star Pendant อ่ะ สักหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นให้ทำการกด complete ได้เลย โป้ง โอ้ย เวนเอ้ย เรียบร้อยเกลือแดก ถ้ามันขำแบบนี้เกลือนะ เมื่อกี้มันจะขึ้น common ล้วนเลยเรียงเป็นตับเลยเห็นไหมโอ้โห ไวมากนะเรียบร้อยแล้ว นี่แหละฮะ ก็คนที่จะมาแลกตรงนี้ได้ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งเลยนะ น่าจะต้องเป็นสายลงดัน สายลง raid ลง rank นะครับ หาของมาแลกเรื่อยๆนะ ก็สามารถมีของระดับ mythic ใช้กันได้นะ แต่ที่ดีที่สุดในนี้มันคือ skill ที่เขาขายกันราคา 2-3 พันนะครับ แต่ปัจจุบันหาได้แล้วนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยมาสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็มาลองใช้บริการตัวนี้กันดู ผมมองว่าน่าจะดีนะครับสำหรับคนไม่มีดวงก็ยังมีทางเลือกตรงนี้ให้คุณนะจ๊ะ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย